โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมมิสเตอร์ถาวรกันแล้วนะครับ ก็หายหัวกันไปโคตรนานเลยนะฮะผม ก็เพิ่งจะกลับมาเล่นนะฮะเพิ่งจะกลับมา cast อ่า พอดีติด งานนะครับผมติดซ่อมวิชาบางวิชาอยู่นะครับ คือตกนั่นเองนะฮะโอ้โหเครียดมากเลยวิชานี้แม่งโคตรอับเลยนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาสุ่มกาชาปองของ Seven Knights นะครับผม ก็ Seven Knights นะฮะกาชาปองนะครับผม หรือใบเรียกนั่นเองนะครับผม ก็จะมาสุ่มของ อ่า คิววันนี้นะฮะ ไม่รู้จะได้ของดีหรือเปล่านะสามร้อยเพชร ตอนนี้ผมมีสี่ร้อยสี่เพชรนะครับผม ผมก็ คำนวณคำนวณดูแล้ว มันก็ ถ้าเกิดได้ของดีก็คือคุ้มอะถ้าเกิดไม่ได้ดีอะไอ้เหี้ยนี่ยังคุ้มกว่าเยอะอะ เออเนี่ยไอ้สองร้อยห้าสิบเนี่ยยังคุ้มกว่าเยอะผมก็จะมาสุ่มวันนี้นะฮะ ก็คือเห็นเขาสุ่มกันแล้วเขาได้ของดีกันเยอะนะครับผม หรือเปล่าวะ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะเพราะว่าผมก็เพิ่งจะมาเล่นเนี่ย ดูตัวดิเนี่ยตัวยังเริ่มแรกหมดเลยเนี่ย แต่มีสี่ดาวพวกนี้ผมไปหามานั่นเองนะฮะ โอ้ยหาได้โหดสุดแล้วครับผมผมอัพจนบวกห้าแล้วครับผมจะทำเป็นห้าดาวนะฮะ
Don't hesitate, kiddo. Does anyone require my assistance?
เล่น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 นิดนึงนะฮะโอเค ถึงช่วงเวลาไคสแม็กแล้วนะครับผม <coughs> โอ้ถ้าไม่ได้น้ำตาไหลเลยเนี่ย มา เออไปเลยเอาละครับเปิดไปแล้วครับผม เปิดไปแล้วครับอือหือ อุ้ยสิบใบสิบเอ็ดใบอุ้ยอุ้ยทองทองสามเว้ย อุ้ยอุ้ย เปิดตั้งแต่ด้านบนก่อนนะครับผม ลงไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผมแล้วเราก็ โบนัสโอ้ย เออเปิดครั้งเดียว เปียงเปียงเปียงไอ้เชี่ยเอ้ยได้แล้วโอ้ยแค่ ยัแค่ได้แล้วครับผมโอ้ยได้มาแล้ว อะไรวะเนี่ย อุ้ยหนึ่งถึงสี่ดาวสัตว์ได้สอง ไอ้ส้นตีน โอ้ยกูได้ไปแล้วกูไม่สนเลยอ่ะนี่เดี๋ยวกูเปลี่ยนเลยเดี๋ยวกูเอาทีมออกแป๊บไหนไหนไหนตัวใหม่นี่ สัตว์เจ๊เข้ โคตรเก่งอ่ะตัวเนี้ยกูจำได้ กูอัพแต่กูอัพ อ่าจัดแทนไอ้เหี้ยนี่ไปเลยไม่จำเป็น ได้สี่ดาวตั้งหลายตัวนะฮะ skill เพิ่มโอกาส critical โอ้โหทั้งหมดเลยเหรอ สร้างความเสียหาย นั่นเนี่ยสร้างความเสียหาย หมดสติใน ในอัตราที่กำหนดสอง turn โอ้โหก็ใช้ได้นะ แต่ก็ยังไม่ใช้นะอีกตัวนี้อีกตัวนึง โอ้โหเฮียกูมองไม่เห็นตัวมึงเลยนะ โอเคมาแล้วนะ ทำให้ตัวเองได้รับ buff ที่ช่วยต่อต้านความเสียหายนานหนึ่ง turn cooldown ร้อยวิโอ้โหโคตรนานเลย สร้างความเสียหายทางเวท เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พลังโจมตีเวทให้แก่ศัตรูทางเวท เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ buff ทั้งหมด ออกไปนานสอง turn โอ้โห โคตรเกรียนเลยสัตว์ อันนี้ถูกไฟฟ้าช็อตด้วยนะฮะ โอ้โห ก็ถือว่าใช้ได้นะตัวนี้ เดี๋ยวยัดทีมแป๊บนะครับ อืม เอาไปเลยไอ้ไอ้หานี่มันถึกกว่านะครับ ดูจากเลือด ก็เอาเดินดีกว่าไอ้สัตว์ อ่า แล้วไอ้ฟินิกซ์นี่ทำอะไรได้เนี่ย ก็คือเซตนี้ ถ้าถามว่าดีไหมนะครับผม ผมก็ว่า พูดเลยแล้วกันนะ ว่าไม่ค่อยดีนะครับผม เพราะว่ามันบอก สามถึงหก ผมได้มันแค่สี่อ่ะ คิดดูเถอะแต่ได้ไอตัวนี้มาก็คุ้มอะครับ อ๋อ หรือว่ามันจะได้เฉพาะอันหนึ่งหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะดิสเนี่ยตัวนี้โหดนะครับ ผมจำได้ผมเคยใช้อยู่นะฮะ แต่ก่อนผมไปดูเขาเล่นเออ ก็นะครับผม มา ไหนๆกูก็สุ่มละ กูสุ่มต่อดีกว่า มา สาม สัตว์กูสุ่มเหี้ยได้มั้งเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ้าว กูมาสุ่มอันนี้นั่นแหละ กู ไม่รู้จะได้เหี้ยแล้ว เฮ้ย พิเศษด้วยนะครับผม ไปเลย อันเดียวครับ เน้นครับ เฮ้ย หรือมันสิบอันวะ อันเดียวเฮ้ย อ่ะ อีกครั้งได้ไหม ขอดีๆหน่อยเถอะพี่ ขอดาบก็ได้ ขอดาบก็ได้ เฮียขอดาบหน่อยเถอะเฮีย เออนั่นแหละ ผู้บัญชาการไอริน ตัวโจมตีโอ้โหบวกความเร็วด้วยนะครับผม ไปต่อต่อต่อนะครับอีกรอบสุดท้ายแล้วครับ ครับส่งอาวุธให้หมดเลยครับ เปี้ยง อุ๊ย อ่ะก็ยังดีนะผมได้หอกมาเนี่ย สัตว์เพชรกูไม่พอจะให้กูอีกเหรอ <laughs> นะครับผม มามาเปิดอัศวินเล่นๆกันดีกว่านะครับ นี่มาเปิดสามสิบกันดีกว่านะครับผม สคริปต์ไปเลยครับผมรู้ได้ของกลางนะครับไม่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 สุ่มละกูเบื่อมันเปลืองมันเปลืองของกูไอ้ส้นตีน โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ กับ Seven Knights นะครับผม บายบายครับผม สัตว์อุตส่าห์จะเลียนแบบวิชาทีวีหน่อยช่างแม่งไม่เลียนแบบโอ้โหยังโหดเลยสัตว์ดูเอฟเฟกต์โคตรเท่อะดูดูดู ดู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 นี่โคตรเท่อะเอฟเฟกต์อะเป็นไงล่ะ โอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย
I can't believe in you. I see another day, another way. Nobody.